สวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้ก็จะพามาเดินดูต้นไม้นะครับ ที่ผมปลูกไปแล้ว เมื่อ 4 วันก่อนนะครับ เป็นต้นไม้ แปลงใหม่นะครับ ที่ปลูกลงไปประมาณ100 กว่าต้น เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปลูกหญ้าเนเปียนะครับ แต่หญ้าเนเปีย โดนแล้งตายครับก็เลยไถทิ้ง เพื่อปลูกป่า ผมจะพามาเดินดูครับว่า มีต้นอะไรบ้างวันนี้ ระยะห่างนะครับก็ประมาณนี้ครับประมาณ4 เมตรครับ พอที่จะ ให้รถสามารถวิ่งผ่านเข้าไปได้นะครับ นี่ครับปลูกเป็นแถวลงไป แปลงนี้ผมตั้งใจปลูกเป็นแถวครับมาให้ตรงกัน นี่เป็นต้นพยุงนะครับ สองแถวนี้ก็จะเป็นต้นพยุง ต้นพยุงนี้ซื้อมาในราคา ต้นพันต้นละ 20 บาทนะครับ เริ่มแตกยอดแล้วครับนี่ ได้ทำการปลูกไปเมื่อ 4 วันที่แล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ปลูกมาก็ฝนยังไม่ตกสักครั้งเลยนะครับ สังเกตได้ครับเนี่ยดิน เป็นดินทรายแล้วก็แห้งมาก ตอนนี้ เวลาประมาณ 8 โมงเช้า แต่แดดเนี่ยผมนึกว่าบ่ายโมงนะครับ แดดร้อนมาก ฝั่งนี้ก็จะมีต้นกฐินเทพานะครับ นี่ ก็ยังดีครับที่ ยังได้ห่มฟาง ช่วยรักษาความชื้นไว้ได้นิดหน่อยครับ แต่ก็ต้องรอนะครับรอให้ฝนตกลงมา คาดว่า อีกประมาณ 3-4 วันนะครับ น่าจะมีฝนตกลงมา ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นต้นกระถินเทพานะครับ เป็นไม้ที่โตเร็วครับ อายุ 6-7 ปีก็สามารถใช้เนื้อไม้ได้แล้ว กระถินเทพา ช่วงนี้ก็แดดแรงครับเนี่ย ใบไหม้เลยครับ ต่อมาก็เป็นต้นพฤกษ์นะครับ อีกชื่อหนึ่งเรียกว่าต้นจามจุรีสีทอง เป็นพืชตระกูลถั่ว สามารถใช้เนื้อไม้ได้ด้วยนะครับ เป็นพืชโตเร็วครับ ใช้เนื้อไม้ได้ด้วย แล้วก็ ยอดสามารถนำไป รับประทานเป็นผักได้ด้วยนะครับ เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดมหาสารคาม ต้นพฤกษ์ ต้นไม้ประมาณ 10 ชนิดครับ10 กว่าชนิด ปลูกผสมผสานกันไป อย่างละ 10 ต้น 20 ต้นครับ นี่ครับ เป็นเหมือนกันนี่ครับไอ้ที่เหมือนกันนี่ผมจะปลูกติดกันไปประมาณ 10 ต้น ฝั่งนี้ก็เป็นต้นพะยอม นี่ครับเริ่มจากตรงนี้ ต้นพะยอม เป็นต้นไม้ที่มีดอกหอมครับ ผมชอบมาก สมัยก่อนเนี่ย มีอยู่เต็มทุ่งนาครับ เวลาออกดอกมาเนี่ยหอมไปไกลมาก แต่ทุกวันนี้เริ่มหาไม่เจอแล้วครับ ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนหมด ส่วนมากจะโดนขุดล้อมไปหมดแล้วครับเนี่ยต้นพะยอม หาดูยาก เป็นไม้วงยางนะครับต้นพะยอม ถ้าโตขึ้นมาก็จะมีเห็ดนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นพะยอมประมาณ 10 ต้นนะครับ มาดูอีกฝั่งนี้ครับ ข้างๆกัน อันนี้เป็น พืชวงยางอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็น ยางพลวงนะครับหรือ ที่อีสานเรียก ต้นกุงนะครับ เวลาโตขึ้นมาใบมันจะใหญ่ๆนะครับ ต้นกุง แต่ก่อนก็เยอะครับตามท้องไร่ท้องนา แต่ทุกวันนี้ก็หาดูยากแล้ว ไม่รู้ว่าหายไปไหนหมดนะครับ โดนตัดทิ้งหมดแล้วครับผมว่า นี่ครับ อนุรักษ์ไว้ครับ ให้คนรุ่นหลังได้ดู ต้นกุง สมัยก่อนเนี่ย คนสมัยก่อนจะใช้ ใบนะครับ ใบของต้นกุงเนี่ยเอาไปห่ออาหารได้ เพราะว่าใบของเขาจะใหญ่มาก ประมาณ10ต้นเนี่ยครับต้นกุง ข้างๆกันอีกตรงนี้ก็มีอีกครับ แถวนี้ก็ตั้งแต่ต้นนู้นนะครับ ตั้งแต่หลุมนู้นมาเรื่อยๆนะครับ เป็นต้น สะเดานะครับ เป็นพืชที่ มีประโยชน์เยอะมากครับต้นนี้ แล้วก็ทนแล้งมากด้วย ดอกก็ใช้ประโยชน์ได้ ใบก็ใช้ประโยชน์ได้ ลำต้นก็ใช้ได้ เป็นอีกหนึ่งพืชนะครับที่มีประโยชน์มาก ที่สำคัญก็คือทนแล้ง นี่เศษซากครับ แต่ก่อนเป็น หญ้าเนเปียนะครับเนี่ยที่ตรงนี้ เนี่ยยังมี ซากของหญ้าเนเปียอยู่ แต่เจอแล้งครับ ก็เลยไถทิ้งซะ ไถทิ้งก็ปลูกต้นไม้ดีกว่า ก็ยังมีส่วนของที่หลงเหลือนะครับเนี่ยหญ้าเนเปีย ก็ขึ้นมา ดินก็ไม่ดีครับเนี่ยดูสีของดินครับ เป็นดินทรายครับ แล้วก็แล้ง เป็นต้นไม้ยอดฮิตเลยนะครับยางนา อันนี้ผมซื้อมาในราคาต้นละ10 บาทนะครับ เจ้าของร้านเนี่ยก็ใส่เชื้อเห็ดให้ด้วย ซื้อมาประมาณ20ต้นครับยางนาแถวนี้ ข้างๆก็จะเป็นประดู่ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ต้นอะไร แต่มี มะค่าโมงนะครับ แถวนี้มะค่าโมง มะค่าโมงก็ประมาณ10ต้นครับ แล้วก็มีประดู่ครับเนี่ย แถวนี้เป็นต้นแดงนะครับ ต้นแดงเป็นไม้อีกหนึ่งไม้ครับเป็นไม้ยอดฮิต ไม่รู้ว่าจะทนได้หรือเปล่านะครับกับสภาพอากาศแบบนี้ โอ้โหต้นนี้ครับต้นแดงต้นนี้กำลัง นี่ครับ ยอดมาแล้วครับ ต้นนี้ นี่ก็ลุ้นครับให้อีก 3-4 วันฝนตก น่าจะเป็นไปได้สวยนะครับ แต่มีบางต้นครับที่ ครับโดนแดดเผา ใบก็เริ่มแห้งนะครับ ส่วนพันไม้ที่ผมไปขอ ที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้ได้คิวที่300กว่าๆนะครับ ปีนี้คนไปขอเยอะมากครับ เป็นกระแสที่ดีครับ ไปขอเยอะมาก ไม่รู้ว่าต้นพันธุ์จะพอเพียงหรือเปล่าในปีนี้ แต่ในส่วนของตรงนี้ เป็นการซื้อเองทั้งหมดนะครับ เพราะว่าถ้ารอ เขาแจกฟรีเนี่ยก็คงอีกนานครับกว่าจะได้ปลูก เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า เริ่มแจกชุดแรกนะครับ เดือนกรกฎาคม ก็จะเรียกไปตามคิว ผมก็คงรอไม่ไหวครับ ถ้ารอก็คงไม่ได้ปลูก เดี๋ยวผมก็ต้องกลับไปทำงานแล้วครับ มาตรงนี้ครับอันนี้เป็นต้นสักนะครับ สักทอง พอดีว่าซื้อมาแล้วก็เจ้าของร้านแถมให้นะครับแถมฟรีๆ แถมต้นสักให้3ต้นนะครับ นี่ เริ่มจะเหี่ยวแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ครับต้นสักเพราะว่ามันไม่ทนเท่าไหร่ นี่ มาดูตรงนี้ อันนี้เป็นต้น มะค่าโมงนะครับ แถวนี้ อีกแถวหนึ่งเนี่ยข้างๆกันเนี่ยจะเป็นต้น อะไรนะ ต้นกันเกลานะครับ แถวอีสานเนี่ยเรียกว่าต้นมันปลา เป็น ต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่มีดอกหอม ดอกจะหอมมาก เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่หาดูยากนะครับ ในปัจจุบัน ต้นมันปลา ต้นกันเกลา ซื้อมาทั้งหมด 5 ต้นนะครับ แพงกว่าเพื่อนครับ ต้นมันปลาเนี่ยไอ้ต้นกันเกลาเนี่ยแพงกว่าเพื่อน ประมาณ 30 บาท เดี๋ยวชุดต่อไปผมก็จะเอามาปลูกนี่ครับ ปลูกไปกับหญ้าเลยครับ แซมไปกับหญ้าตรงนี้ น่าจะประมาณ100 กว่าต้นได้ ตรงนี้ผมจะปลูกแบบถี่ๆเลยครับ นี่ ปลูกไปเลย อาศัยว่าให้หญ้าคลุมดินช่วย อีกสัก 3-4 ปีนะครับ พื้นที่ตรงนี้ ถ้าต้นไม้ของเราโตขึ้นทุกต้น ก็น่าจะสวยงามนะครับผมว่า ดูจากตรงนี้แล้วมันเป็นพื้นที่ที่ แล้งนะครับ ถ้ามีต้นไม้ มีป่าขึ้นมา ก็จะช่วยให้ ดินมีความชุ่มชื้น ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าอีก 5 ปีนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะสวยงามแค่ไหน ถ้าต้นไม้ของเราเนี่ยโตขึ้นทุกต้นนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะกลายเป็นป่าที่สวยงามนะครับ